Z ที วี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามครับผมกับคาเฟ่เก๋ๆที่ตั้งอยู่กลางนาเกลือแบบนี้ด้านหลังนี่แหละฮะขับผ่านไปผ่านมาติดถนนใหญ่ต้องเห็นแน่นอนเลย จะเป็นยังไงข้างในฮะไปดูพร้อมกันเลยครับ ร้านนี้แหละฮะชื่อว่า Salt Lake The Maeklong อยู่ที่แม่กลองนี่เองครับเขาบอกว่าเป็นคาเฟ่นาเกลือแห่งแรกในประเทศไทย การตกแต่งสไตล์สีขาวสวยงามชิมกาแฟไปด้วย แล้วก็ดูวิวบรรยากาศการทำนาเกลือไปด้วยครับ มาไปชมด้านในกันเลยครับ คุณผู้ชมมาที่ร้านนี้แบ่งออกเป็นสองชั้นนะครับ ด้านบนนี่ฮะวิวแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยฮะเป็นห้องกระจกจิบกาแฟไปด้วยทานอาหารไปด้วย มองบรรยากาศของนาเกลือที่แบบสวยงามมากๆครับ ส่วนด้านล่างฮะมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะครับเขาก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับนาเกลือทั้งหมดเลยนะครับ ว่าขั้นตอนต่างๆ กว่าจะมาเป็นเกลือให้เราทานนั้นเนี่ยเขาทำยังไงครับ สบายมากฮะรู้สึกผ่อนคลายเลยนะครับ ที่นี่ก็มีสปาเท้าให้ด้วยฮะโดยใช้เกลือของที่ร้านแช่ไปแป๊บเดียวรู้สึกเลยว่าเท้านุ่มสบายมากๆครับ นี่แหละฮะคือ signature ที่ร้านจัดให้ทั้งหมดเลยนะครับ อร่อยแน่ๆครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างเอาของคาวก่อนก็แล้วกันนะครับ จานนี้เห็นปลาทูเหลือแค่นี้เขาเรียกว่าข้าวแมวร้องไห้ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอดนาเกลือนะครับสลิมโลปลาทูอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เป็นซอสสลัดสปาเกตตี้ชักคามกุ้งครับ ส่วนของหวานครับ แก้วนี้ครับเป็นกาแฟนาเกลือ ส่วนสี่แก้วนี้ครับนมสาวนาเกลือเขาตั้งชื่อเป็นครับฮะ A B C D ขนมปังปิ้ง ด้านบนก็จะเป็นท็อปปิ้งเป็นมะพร้าวคั่ว สุดท้ายตัวนี้เป็นไอศครีมนาเกลือ เขาก็จะมีท็อปปิ้งให้เลือกแบบต่างๆครับ ภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ แทบจะทุกเมนูฮะ มีส่วนของเกลือผสมอยู่ ดูแล้วมีเอกลักษณ์ และก็อร่อยลงตัวด้วยครับ โอ้โห บรรยากาศชิลสุดๆครับ พอเดินมาด้านหลังร้านนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีทางเชื่อมให้ครับ สามารถที่จะเดินเล่นถ่ายรูปบริเวณนาเกลือได้เลยนะครับ กิจกรรมก็มีทำอาหารก็อร่อยครับ ครบมากๆเลย แล้วมุมเนี้ยเป็นมุมถ่ายรูปด้วยนะครับ ยังไงก็ลองแวะมาที่นี่ดูครับ เพราะว่าน่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวครับที่เป็นคาเฟ่บนนาเกลือฮะ ก่อนกลับกรุงเทพครับแวะมาชิมกาแฟที่นี่หน่อยก็แล้วกันนะฮะอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับที่นี่กาแฟเขามีเอกลักษณ์ฮะใส่เกลือนิดๆด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X